ใบงานชั้นอนุบาลสามหน่วยฤดูร้อน สอนวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนทำใบงานให้เด็กๆเขียนชื่อก่อนเลยนะคะ และอย่าลืมเขียนเลขที่ด้านบนขวามือของเด็กๆด้วยนะคะ เรามาดูคำชี้แจงกันค่ะ ให้นักเรียนวงกลมภาพลำดับถัดไป และระบายสีให้สวยงาม เด็กๆนะคะ ลองสังเกตในกรอบสี่เหลี่ยมช่องแรกนะคะ เด็กๆลองเดาดูสิคะว่า ภาพต่อไปในข้อแรกเป็นภาพไหนนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพไอติม ภาพแรกให้เด็กๆวงกลมได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆวงกลมเสร็จแล้ว ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม ให้เด็กๆระบายสีภาพทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว ให้เด็กๆลงมือทำใบงานได้เลยค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำใบงานเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูป ถ่ายคลิปวิดีโอ มาแบ่งปันคุณครู เพื่อนๆ และผู้ปกครองกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ